เมื่อเร็วๆนี้ผมได้มีโอกาสไปสอนหนังสือที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมได้ไปสอนให้กับเด็ก คณะ สารสนเทศศาสตร์ของมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับ พอดีช่วงนี้ช่วงที่ผมไปถ่ายภาพนี้นะครับ มีเวลาน้อยมากนะครับ ภาพนี้นะครับผมถ่ายเมื่อตอนเที่ยงนะครับ คราวนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือภาพนี้เนี่ย เมื่อเรา ดูแล้วนะครับ ภาพจะค่อนข้างสว่าง เพราะว่าผมถ่ายประมาณเที่ยงวันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆได้เจอปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกับผมนะครับ เวลาก็น้อยนะครับ พอเราอยู่สถานที่นั้นจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถเช็คที่หลังกล้องได้นะครับ เมื่อผมกลับมาเปิดที่บ้านผมถึงเห็นว่าภาพมัน over มากนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับที่ภาพ over แบบนี้นะครับ เราจะทำให้น้ำหนักพอดีนะครับ 1 เลยนะครับ ให้ Copy Layer นี้ขึ้นมา 1 ครั้ง เห็นไหมครับ ผม Copy ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้ใช้คำสั่ง multiply นะครับ บน blending mode อันนี้ เห็นไหมครับ พอเราสั่ง blending mode เป็น multiply ปั๊บเนี่ย ภาพจะเหมือนมีความเข้มมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะใช้ ไปที่ 76% นะครับ คือเพื่อนๆจำง่ายๆเลยครับ ในโหมดของ Photoshop ตรงนี้เนี่ย จริงๆตัวโปรแกรมแล้วเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างฉลาดมากนะครับ เพราะว่า สูตรของ opacity 100% เนี่ย ถ้าเราเทียบกับการถ่ายรูปนะครับ 100% เนี่ย ถ้าเราปรับด้วย multiply มันคือการ under 3 stop นะครับ ถ้าสมมุติผมปรับไปที่ 38% นี่คือ under ลงมา 1 stop นะครับ ง่ายๆเลยครับ แต่อันนี้เนี่ยผมจะใช้ที่ 76% นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าภาพนี้เหมาะกับน้ำหนักนี้นะครับ คราวนี้ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราลองมาดู ตัวอย่างที่ผมถ่ายมาค่อนข้าง under นะครับ